อยู่ห้างพระเครื่องเอซีสายใต้นะครับ เราก็จะมาเดินดูว่าจะได้อะไรกันนะครับมา แต่ว่ามาเจอตู้นี่จานเอิร์ธน่าจะมีของน่าจะมี
จานเอิร์ธ
มีอะไรแบ่งไหมครับสวัสดีครับสวัสดีครับป๋าสวัสดีครับ
ครับเฮียบอยสวัสดีครับพี่อ่าเดี๋ยวผมว่าเฮียต้องโดนนะสวยๆแบบเนี้ย
เฮ้ยหยิบปุโต๊ะมาเลยแรกนี่หยิบปุโต๊ะมาเลยอันนี้ทุนใหม่หรือทุนเก่านะ
ทุนใหม่ทุนใหม่
เออทุนใหม่ใช่ปะ
เอาสามหมื่นพร้อมตลับครับเฮีย
สามหมื่นของตลับ
ครับ
ไปได้ปะเนี่ยราคาเนี้ย
ไปได้พระสวยเดิมครับการให้ครับเดิมๆเลย
ได้บล็อกด้วยนะ
ใช่ครับบล็อกตารางอยู่บล็อกอยู่ในชุดทองคำครับอยู่ที่เนื้อเงิน
ได้มันลั่นลั่นนิดนึงนะ
ครับธรรมชาติครับเฮียถ้าไม่ลั่นต้องสี่หมื่นครับเหรียญเนี้ย
อ๋อต้องจัดดูดูใกล้ๆนะเดี๋ยวถ่ายขึ้นรูปให้ดูด้วย
อ่ะมองไม่ชัด
เอาแบบให้จบยี่แปด
ขอยี่ขอห้าร้อยได้ไหมครับเฮียยี่แปดห้าแต้มอะไรห้าร้อยเองใช่
ยี่แปดห้าสองหมื่นแปดห้าร้อยผมซื้อนะซื้อง่ายๆเลยถ้ามีมุมจ่ายสดเลย
ขอครับเฮียเฮงเลยครับครับ
เอ อ
นี่ตัวจริงซื้อจริงครับ
เออผมซื้อจริงอยู่แล้ว
โอ
วันนี้เฮีย
จ่ายสดเลย
เค
อุดหนุนผมขอมากครับเฮียครับ
อย่าเพิ่งครับจ่ายสดก่อนจ่ายสดเลย
อ่าอ่า
ตังมาจ่ายเลยเนี่ย
อืมเฮียแม่งมาวันนี้เฮียมาอุดหนุน
พร้อมลุย ผมมาคึกคืนอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
อ๋อไม่เจอเฮียเป็นเดือนเลยเฮียอยู่สายใต้อยู่นู่นเดียว
ไม่เจอเป็นเดือน
ตอนนี้ไปตอนนี้ไปทำคอนเทนต์แถวบ้านอย่างเดียวเลย
เลยเฮียรังสิต
เฮ้ยให้อะป๋านี่หมื่นนับก่อนนะตอนห้าร้อยครับนับดูก่อน
ห้าร้อยป่ะ
เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับเรานี่มาเจอคือต้องซื้อถ้ามีมุมซื้ออย่างเดียวครับไม่ต้องห่วงนะครับนี่เลย
อ่า
ครับตอนห้าร้อยครับครับพี่บอยเฮงรวัยครับเครื่องครับ
คร บ ฝากหน่อยนะเนอะซื้อจริงไหมซื้อจริงไหมขายจริงไหม
จริงครับของจริงครับคนนี้ซื้อดีด้วยครับ
จริงครับของจริงของ
นี่เห็นไหม
ของจริงครับเฮียบอย
อ่า
ไม่บอกเขาหน่อยมีพระเครื่องเอามาขายได้
พระแท้ ถ้ามีพระแท้สวยๆขายเฮียบอยได้เลยนะครับส่งมาได้เลยเฮียซื้อดีแน่น่อนครับ
นี ไม่วันนี้ปากหวานพิเศษ
ขอครับเฮียครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ได้อะไรเนี่ย
ดูว่าสุดอยู่
เหรอ
นี่ครับดูป๋าอยู่ป๋าบางๆนี่อย่าเปิดแพง
นี่นะปลา
โหนี่ขายถูกแล้ว
ปลาเอาเบา
เบาๆดิ
เบาเบาเบาเอายี่หก
ได้องค์เท่าไหร่นะ
ยี่หก
ยี่หกสองพันหกได้องค์สองพันหกเสืออันนี้เขาเรียกสองหนึ่งวะ
สองหนึ่ง
เสือเพนเสือเพนสองหนึ่งเอาสององค์นี้เลยยี่หกอ่ะจบให้คำนวณดูเท่าไหร่ครับ
ยี่หกก็
เท่าไหร่เท่าไหร่
ห้าห้าสิบสองอ่ะ
ห้าสิบสองเปล่า
ได้ป่ะ
ใช่เปล่าไม่รู้นะถ้าถ้าถ้าคิดไม่ถูกก็จ่ายเท่านั้นน่ะ
ๆจ่ายแล้วจ่ายเลยนะ
จ่ายแล้วจ่ายเลยนะ
เออ
เราสายนี่อยู่แล้วหนึ่งสองสามสี่ห้า
ยี่หกยี่หก
ห้าทอน
ห้าพันสอง
นี่ห้าพันสองร้อยบาททอนสามร้อยไงจบง่ายปะจบง่ายๆเลยถ้ามีมุม
อืม
เดี๋ยวเราดูป๋ากันดูป๋าจะทานนะป๋าจะบอกว่าไม่ซื้อป๋าไม่ได้ซื้ออยู่แล้วมีมุมอ่ะนี่สอง
แอปมีแอปมีร้อยเปล่า
สบาย
สององค์นี้นะ นี่ครับขององค์นี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ฮะ
ทำยอยครับ
เอาไว้ขอบคุณมากครับป๋าขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับป๋า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ตัวจริงเสียงจริง
อ่าดูเลยครับตัวจริงป่ะตัวจริงป่ะ
ตัวจริงเสียงจริงซื้อจริงครับ
อะไรวะเนี่ย
บอยพี่น้องผมมาเสิร์ฟ
มีอะไรครับ
ผ่านครับ
เท่าไหร่บ้างครับ
อันนี้สองหมื่นห้าอันนี้แสนสอง
อืมไม่ว่าอันนี้สองสองไม่ใช่ไหม
โอ้โหลูกพี
มันหาเยอะใช่
่
อันนี้มันหย่อนเยอะมาก
เนี่ยอันนี้ใช่อันนี้มันเสิร์ฟครับใช่
ใช่มันหย่อนเยอะ ตอนนี้ที่สวย
อันนี้สวยแล้วตัวเลขประมาณไหนพี่
ซื้อไม่ถึงอะดิ
ประมาณประมาณประมาณเท่าไหร่พี่ผมก็ได้อยากรู้ตัวเรทราคาเหมือนกัน
อันนี้มันต้องอยู่ประมาณไม่ถ้าแต่ก่อนมันได้อยู่เท่าไหร่นะแสนกว่าเท่าไหร่นะแสนเท่าไหร่
แสนสองครับ
แสนสองถ้าแต่ก่อนมันได้ทุกวันนี้ไม่ได้เลย
อืม แล้วมา
นี่มันลงมา drop มาเยอะ
ดรอปมาเยอะเหรอพี่
มันหาเยอะมันหาเยอะไม่อยากบอกกันเลย
อ๋อ เราก็เลยอยากรู้เรทด้วยไงประเด็น
ถ้าเดี๋ยวเราซื้อสักเจ็ดสิบหกสิบเจ็ดสิบซื้อเข้า แล้วมันแสนแล้วเราเราเอาง่ายว่าชั่วโมงออกเราขายเราขายยากชั่วโมงละ
ครับพี่ โอเคพี่บอยขอบคุณครับ
ดูดิ
ไป พามาขาย
อ้าวพี่อ้วนมา มาไงเนี่ย ไม่มาไงเนี่ย เอาดีๆ เสื้อวะ
คิดถึงคิดถึงคิดถึงเลยมา สิบห้าห้า
แท้ป่าวเนี่ย
แท้ดิ พี่อ้วนพาแท้แล้ว
อ้วนมาแท้แล้วด้วยเนี่ย
เออไม่ต้องห่วง
เห็นเล่นแต่เมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยคอนเทนต์
ว่าไป
เหรอ
เออ
เห็นเล่นแต่เมื่อกี้
เออคอนเทนต์เนี่ยทำแม่งเบื่อเบื่อวงการ
วันนี้หลวงพ่อลุงสวนส้ม สวนส้มหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง
อันน่า
เป็นรุ่นสุดท้าย
นอกวัดนอกวัด
หมื่นเดียวได้ไหม
โอ้ สิบสี่สิบสี่
สิบสี่ครั้ง เออ
สี่ไม่ได้เดี๋ยวชั่วโมงนี้พี่เอาจริงจริงไม่ก็ไม่ได้สวยมากพอดีพอดี ซื้อไปให้แล้วกันลูกพี่สิบสาม
สิบสามห้าป่ะ นานๆเจอทีบอยพระแท้
หัวเลยเดินมาจากไหนก็ไม่รู้ อะไรวะเนี่ย
เขาบอกว่ารับเช่าพระแท้ก็เลยเดินมา
ก็ซื้ออยู่แล้วครับพระแท้ซื้อมาหลายพี่อ้วน
ซื้อดิซื้อไปเยอะ
เก๋เก๋ไม่ซื้อนะเก๋ไม่ซื้อนะ
เออขายพระแท้อยู่แล้วพี่อ่ะ
โอ้โหใช่เหรอ แต่ขายผมมาขายพระแท้โอเค
เอ๋ไม่ต้องห่วง
แต่ขายคนอื่นผมไม่รู้นะ
ไม่ใช่คอนเทนต์ด้วย
สี่พอนะ นับดูก่อน อ่าซื้อจริงว่าชัดเจนนะราคาจริงนะไม่มีนี่
ชัดเจนชัดเจนเออบอยพระแท้
นี่ <laughs> เหมือนนี่เลยพี่พูดเหมือนอะไรนะ อะไรที่เขาช่างสักอ่ะ ที่ใน TikTok ช่างสักอ่ะพี่อะไรนะ เขาเขาพูดว่าอะไรนะเหมือนพี่อ่ะพูดอะไรวะ
เอออย่าไปนึกเอาตรงนี้ก่อน พระแท้เปล่าโอนพระแท้เปล่า
วันปะเก๋
พระแท้
อ๋อแท้แล้วแท้แล้วแท้แล้ว เออ เฮ้ยแต่แต่แกพี่ว่าเนี่ยขายพระแท้นะแต่ขายคนอื่นผมไม่รู้นะเก๊เขาผมไม่รู้แต่ขายผมขายแท้
หยอกพี่แกใช่ไหมหยอกหยอกพี่แก
โอเคขอบคุณมากลูกพี่ เออเก๋อย่าไปซื้อพี่อ้วนดิเก๋เก๋ได้แล้ว
อ่าพี่บอยสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ้าวแกงหน้าอ่อนนะมาดู
เอ้ยพี่นะของผมโอ้เดี๋ยวก็เก็บค่าลิขสิทธิ์เลย
อ้าวเหรอ มีมีลิขสิทธิ์ด้วยอ่ะ
มีดิ
นี่
โอ้อะไรวะ อ๋อนี่ห่วงเชื่อมบล็อกอะไรอ่ะ
ผมเครื่อง
ทองคำพี่
เอาพี่บอยอะไร
ไหนเขาส่องก่อน
อ๋อพาได้เดิมด้วย
เออ
โอ้ยแล้วผมเล่นพระเดิม
เท่าไหร่อ่ะพาเดิมอ่ะ
หกสิบสอง
บล็อกทองคำหกสิบสองเหรอ เอาแบบแบบได้เสียเลยอ่ะห้าสิบได้ไหมช่วงนี้
บิกกลับดีกว่า
เออคุณเล่นคุณเล่นเอาดีๆเอาแบบให้ได้ให้ได้เสียเลย
เอา ห้าสิบเจ็ดเอา
ห้าสิบเจ็ด สักไม่ข้ามสักห้าสิบห้าอย่างนี้ได้ไหมไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่ได้ไม่ได้นี่บางแล้วพี่กำไรไม่กี่พัน
ว้าวโอ้แต่สวยจริงนะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู
สวย แดง
จริง
วิดวิด อุ้ยพี่จะส่องไฟเดี๋ยวแสบตา
อันนี้เล่นอันนี้เล่นเล่นเล่นเอ่อได้มาหรือว่าขายแล้วลูกค้าขายคืนด้วยเนี่ย
ก็มีผมได้หมดเลยจะขายคืนผมก็ได้หรือจะไม่ขายคืนก็ได้
เออ ไม่คือคือขายราคาเนี้ยลูกค้าขายคืนมาเลยมาแบ่งราคาเบาๆอย่างนี้เปล่า
อ๋อใช่อันนี้อันนี้ใช่เพราะ
ได้
ก็ซื้อซื้อใหม่เนี่ยใช่ราคานี้ไม่ซื้อโกงแล้วต้องพูดอย่างนี้นะ
ราคามันผิดหู
เพราะแต่ก่อนพี่เคยซื้อแบบ ไอ้ปิดนะแบบนี้นะเก้าหมื่นห้าเก้าหมื่น แต่ช่วงนี้ยังว่ามันสวิงลงมาเยอะ
ได้
เยอะเยอะก็เล่นเราก็เล่นแต่ว่า
ใช่
ราคาชั่วโมงต่อชั่วโมงนะ
เออก็ได้ดีอ่ะได้ดีได้ดี
แต่มาหาพี่บอยขึ้นเงินสดได้เลยนะ
เออคืนเงินสด
ใช่ครับมีเงินสดได้เลยอันนี้ก็จบให้แล้วกันห้าสิบเจ็ดไม่พูดเยอะโอเค
โอเคขอบคุณมากพี่
ขอบคุณมากครับพี่บอย
นะครับนี่ขอบคุณน้องทั้งสองเลยพี่จ่ายสดแล้วกัน
โอ้โหแพ้เงินสดด้วย
นี่
แล้วผมแพ้เงินสด
เพิ่งได้เพิ่งซื้อพระขายพระได้ นับดูก่อนนะ
มาจ่ายกันพี่
นับก่อนจะได้ไม่มีปัญหา
ไม่นับนี่ไม่นี่นะไม่นับไม่เกี่ยวนะ
เออ
สามหนึ่งสอง เก้า หนึ่งสองสาม ห้าหก อันนี้สี่หมื่นหก พี่ต้องโอนเพิ่มอ่ะ
อีกหนึ่งอีก
เพราะว่าซื้อไว้เมื่อกี้มีแสนหนึ่งแล้วพี่ซื้อพระไปด้วย
ได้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 พี่
เดี๋ยวส่วนต่างอ่ะพี่สแกนให้แล้วกันเนี่ยถ่ายคลิปเสร็จแล้วสแกนให้เลย
โอเคโอเค โอเคโอเค
โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าพี่บอยขอบคุณมากครับ
นี่ เราน่าจะหวานเจี๊ยบนะรอบนี้ โอเค อ่ะไปเลี่ยมทองเหรอใส่ตลับเพชรเลย นี่นะครับ ผมซื้อได้หน้าตู้เมื่อกี้เลยนะครับเป็นผมดูนะครับเป็นพระทองคำแล้วก็แหวนทองคำนะครับลูกค้ามาขายหน้าตู้ แต่ผมยังไม่ได้ยิงเปอร์เซ็นต์นะผมซื้อให้ลูกค้าไปผมดูจาก ดูจากสีทองแล้วพี่นะ ดูจากสีทองแล้วก็น้ำหนักนะครับผมซื้อกำละสองพันเจ็ด
อืม
ถือว่าซื้อดีพี่สองพันเจ็ดวัดใจอ่ะซื้อแบบไม่ได้ยิงนะ
เออ
แล้วผมจะไปยิงขายร้านทองดูว่าจะได้ไหมอ่าไปเราไปกัน
เออ
ขายทองก่อนนะครับไปร้านทองนะครับมาเดินไปกันเลย ผมมาถึงร้านแล้วนะครับรู้จะได้ไม่ได้นะครับ นี่ นี่นี่ไปยิงเปอร์เซ็นต์ก่อนยิงเปอร์เซ็นต์ก่อนยิงเปอร์เซ็นต์ออกมานะครับได้ แปดสิบหกจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์นะครับงานเข้าแล้วผมบอกเลยงานเข้าแน่เดี๋ยวรอก่อนนะพี่เขาจะซื้อพี่เขาซื้อกรัมเท่าไหร่เมื่อกี้
สองพันหกแปดสิบ
พี่เขาซื้อกรัมสองพันหกแปดสิบแต่ก็สูสีอ่ะเบียดเบียดกันแหละ เจ็ดจุดห้า เดี๋ยวรอแหวนรอแหวน เก้าสิบเอ็ดจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ได้กรัมเท่าไหร่พี่ สองพันเจ็ดหกสิบอ่าโอเคพี่ขายเลยทั้งสองเลยเนี่ย ขายเออดูจะได้ยอดเท่าไหร่นะนี่ เรียบร้อยครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเฮ้ยหนึ่งแสนหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปดบาท นี่ครับมาพี่เอา ของจริงของจริงนี่ฮะ รับตังค์นับยัง
ยังไม่ดับ
เรียบร้อย
ถึงอยู่มั้ง
เข้าเนื้อนิดนึงไหม
โอเค
ไปแล้วครับขอบคุณครับพี่
โอเคไม่ต้องนับแล้วนะ
นี่ โอเคครับผลประกอบการนะครับเราไปขายมานะครับ กะว่าจะท่วมนะเกือบน่วมนะเมื่อกี้นะเกือบไม่รอดเพราะว่าไปแพ้ไอ้องค์รูปหล่อเนาะ
เออ
นี่นะครับมาดูเลยนะครับนี่นี่นะครับมาดู นะครับเพราะองค์รูปหล่อมันน้ำหนักมันได้แค่ นี่นี่นี่ องค์รูปหล่อนะเจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อยสิบหกบาทนะครับไอ้ที่เป็นแหวนนะครับได้สองพันสี่ร้อยแปดสิบสองบาทแปด เฮ้ยแปดร้อยสิบสองบาท นี่ครับกรัมนะครับน้ำหนักนะครับนี่ อันนี้น้ำหนักยี่แปดกรัมจุดเจ็ดอันนี้ยี่แปดอันนี้แปดจุดเก้าเก้าแต่นี่ทองดีทองเก้าสิบอันนี้ทองเก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์อันนี้ตกเท่าไหร่นะเมื่อกี้
สองพันเจ็ด
อันนี้ทองแปดสิบ
แปด
ทองแปดสิบเอ็ด
แปด
สิบแปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
แปด
เขาซื้อกรัมอยู่นี่นี่มันจะมีกรัม มีกรัมบอกเลยซื้อสองพันหกร้อยแปดสิบกับสองพันเจ็ดร้อยหกสิบนะครับนี่ได้เงินสดมานะครับ ก็ สรุปนะครับวัดใจมา
อ่า
ใครอยากเอามาขายก็เนี่ยครับก็ไม่ได้บวกเยอะครับไปไวๆนะครับเหมือนกัน สุดยอดรอดครับเกือบไม่รอดโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับใครมีเอามาขายได้นะกรอบทองบางพวกทองพวกพระเลี่ยมทองหรือพระ พระทองคำได้หมดเลยนะครับกรอบทองบางฉีกขาดซื้อหมดรับซื้อหมดนะครับมาได้เลยครับบอยพระแท้นะครับ
ของแท้
นี่นี่นี่ไปขายมาเกือบเกือบไม่รอดอ่ะโอ้ นี่เดี๋ยวขายเมื่อกี้
อ่ะ
ขายทองเมื่อกี้
เอ้ยซื้อจริงซื้อจริง การันตีการันตี
นี่
บอยซื้อจริง
เกือบตายตอนแรกคิดไป คิดทองไป เก้าสิบขึ้นใช่ไหมไปยิงได้แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่หมาย
เกือบล่วงเกือบล่วง
ดีได้แหวนแหวนชนะ
อ๋อมีแหวนชนะ
อ่าโอเคครับ
โอเคโอเคครับ
นี่